ด้วยสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนนำโดยดร.ประกาย ณ สงขลา ประธานสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนและคณะผู้ติดตามได้เป็นตัวแทนในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากเมืองพุทธคยา สาธารณรัฐอินเดียมาประดิษฐานณศาสนสถานสำคัญของประเทศไทยเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษาและเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาเสริมสร้างศรัทธาในหมู่พุทธศาสนิกชนในโอกาสอันเป็นมงคลนี้พระเดชพระคุณพระพรหมวชิระโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาซึ่งเป็นวัดไทยแห่งแรกในประเทศอินเดียเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ทรงเมตตามอบเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุให้แก่สภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนเพื่อเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยดร.ประกาย ณ สงขลาเป็นตัวแทนในการรับมอบพร้อมคณะผู้ติดตามแล้วในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤศจิกายนของปีที่ผ่านมาพระบรมสารีริกธาตุจากสาธารณรัฐอินเดียก็ได้เดินทางถึงประเทศไทยพร้อมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนำโดยสมาชิกสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนทูตวัฒนธรรมและประชาชนจำนวนมากให้การต้อนรับและร่วมกันถวายการสักการะ และในที่สุดช่วงเวลาอันเป็นมหามงคลฤกษ์เปิดโอกาสอันหาที่สุดไม่ได้ในครั้งนี้ให้ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงได้มีโอกาสกราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุอันเป็นสัญลักษณ์แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด โดยอัญเชิญประดิษฐานชั่วคราวณวัดหนองขุ่นตำบลยางโยภาพอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ในเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาตามโครงการส่งเสริมและจรรโลงพระพุทธศาสนาของสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาเสริมสร้างศรัทธาในหมู่พุทธศาสนิกชนให้ได้รับความเบิกบานใจปิติสุขตื่นรู้แก่นพระธรรมที่ถูกส่งต่อมานานหลายพันปีล่วงเลยมาได้ซึมซับซึมซาบบารมีของผู้ที่มีพระมหากรุณาธิคุณทรงมอบปัญญาอันล้ำค่าให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าถึงกระแสแห่งนิพพานอันจะเป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวไปอีกตราบนานเท่านานขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นหนึ่งในบุญใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาสืบทอดรอยธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการถวายแรงกายแรงใจและปัจจัยในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากแดนพุทธภูมิสู่แผ่นดินไทยเป็นพุทธานุสติและเป็นมิ่งมงคลแก่ท่านและครอบครัวอันเป็นกุศลสืบไปศรัทธาหนึ่งดวงใจสารสายใหญ่พุทธธรรม